ฉันจะพาเธอทำกับข้าววันนี้นะจ๊ะ วันนี้จะทำแจ่วมะเขือเทศนะคะ ก็นี่นะย่างไว้รอเรียบร้อยแล้ว เราก็มีหน้าที่ถ่ายคลิปกับนิดๆหน่อยๆช่วยเขาเนี่ยค่ะมะเขือเทศนะคะ ที่ได้มาก็จะไปย่างไฟก่อน แล้วก็ถ้าอย่างนี้เราก็จะลอกเนื้อมันออกไม่ใช่ลอกเนื้อลอกเขาเรียกว่าอะไรเปลือกมันออกนะคะ ก่อนไปตำไปลอกเปลือกก่อน ลอกแบบนี้นี่เห็นไหมนี่ลอกออก นี่ของอร่อยนะจ๊ะ นี่ได้เนื้อแบบนี้ก็เฉพาะเนื้อนะคะ แล้วก็วางไว้
อยู่กะละมังด้านนอก
ทีละอันทีละอัน
กะละมังด้านนอก แต่ย่างเด้อ
นี่ จะบอกว่าอันนี้นะคะ
เอา
คือสูตรของความอร่อยก็คือว่ามีหอมมีกระเทียมมาเข้าไปเผาไปย่างเขาเรียกว่าอะไรเผา
เด้อ เผาก่อนเลยเออเอาขีดออกมาเด้อ เผา
ก็ไม่ว่าไม่เผานะอบเหมือนอบเหมือนหมกไฟอ่ะเพราะมันอยู่ตรงใต้เตามันไม่โดนถ่านเพื่อนๆ
หมกไฟ อบเออ เออ
เสร็จแล้วก็นี่สุกแล้วออกมาแล้วก็แกะใส่ครกจ้า
หอม
นี่กำลังแกะหอมกระเทียมนะจ๊ะไปแกะ มะเขือเทศต่อ
หอมใส่ครกเลย
โอเคอันนี้นี่ เรียบร้อยแล้วก็จะหอมกระเทียมใส่ลงไปเลย แล้วก็รอบนี้เราจะไม่ทำพริกสดนะเป็นพริกป่น ใครที่ไม่ชอบพริกป่นก็จะเป็นพริกสดแล้วไปย่างไฟนะ แล้วก็เอามาตำเป็นสูตรใกล้ๆกันสามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ตำไปโลดจวดๆ เรียบร้อยแล้วก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะจ๊ะ
อ้าวใส่แล้ว
ใส่โลดนี่ เฮ้ยใช่พริกกระเด็นเข้าปากเข้าตาจมูก
เออ
นี่
พริกมันนั่นดีๆด้วย
ตำค่อยๆนะ
มันลงทางก่อน
อย่าตำแรงมันจะกระเด็นเข้าตานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่ใส่ปลาร้าไปแล้วนิดนึงนะนี่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่เยอะนะกลัวเค็มแล้วก็ชูรสแค่นั้นเองเครื่องปรุงเพื่อนๆ ก็ แล้วก็คลุก ให้เข้ากัน นี่สุดท้าย เธอดูหอมฉัน ต้นหอมผักชีผักชีผักชี นี่ใส่หอมลงไปเพื่อนๆจ๋านี่แล้วเราก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะเพื่อนๆนะนี่ ตำทุกอย่างให้เข้ากัน ไม่ต้องตำไอ้นี่มากนะคะให้แค่ผักมันสลบพอ นี่คือสิ่งที่เราอยู่ได้แจ่วมาแล้วได้แล้วจ้ะ ไปกินกัน